สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ ข้าวหมกไก่เนาะข้าวหมกไก่แต่เครื่องไม่ครบนะคะเดี๋ยวมาลองดูเนาะว่าออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะคั่วเครื่องเทศก่อนนะคะก็จะมีอบเชยนะคะกับใบกานพลูนะคะ ใบกระวานแล้วก็ลูกกระวานนะคะ พวกนี้ต้องคั่วก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอาไปปั่นนะคะ อันนี้พอดี จะใช้เป็น ผงขมิ้นนะคะแทน ผงกะหรี่นะคะเพราะว่าผงกะหรี่ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนหาไม่เจอนะคะเราออกไปซื้อก็ไม่ได้เนาะ ก็พี่อ้อยจะใส่พริกไทยดำนะคะประมาณนี้เนาะลงไปคั่วด้วย ตรงนี้คั่วแล้วก็จะหอมนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปปั่นเนาะ ใส่น้ำมันนะคะพี่อ้อยจะเจียว หอมแล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้กระเทียมนะคะ กระเทียมนี้มาจากชุมแพนะ กระเทียมของน้องไหมเนาะ เจียวให้เหลืองนะคะ แล้วก็จะมีหอมซอยนะคะ อันนี้ไก่เจค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยต้องมีเครื่องปรุงอีกเดี๋ยวพี่อ้อยให้ดูอีกทีนะว่าเครื่องปรุงในที่จะใส่ลงไปในหม้อข้าวจะมีอะไรบ้างเนาะ ตอนที่เราหุงข้าวแต่ ขอเจียวพวกนี้ก่อนเพราะว่าพี่อ้อยจะใช้น้ำมันไปผัดข้าวนะคะ เอาไปผัดข้าว เราใส่น้ำมันจาก กระเทียมเจียวหอมเจียวนะคะเครื่องปรุงจะได้หอม เลือกกำตะหลิวไม่ได้เนาะ <laughs> กับตะหลิวลักษณะนี้ เจียวนี้ให้เหลืองก่อนนะคะเดี๋ยวเอาขึ้นแล้วก็จะเจียวหอมต่อ พวกหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะถ้าต้องการให้กรอบนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเขาก็จะกรอบนะแต่นี้พี่อ้อยไม่ได้ทำให้กรอบนะคะ เจียวแค่พอเหลือง เดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดเทปก่อนเนาะเจียวหอมก่อน ต่อค่ะ พี่อ้อยน้ำมันที่เมื่อกี้เจียวหอมกระเทียมนะคะ ก็จะใส่เครื่องเทศลงไปนะคะขอโทษนะคะมีเสียง ปั๊มดังนิดนึงเนาะ ต่อจ้า เมื่อกี้พี่อ้อยบอกว่าพี่อ้อยจะทำไอ้นี่เนาะเอาเครื่องเทศไปปั่นไว้ ก็ จะเอามา ผัดกับน้ำมันนะคะ ลดไฟหน่อยนะคะ ตัวนี้นะเครื่องเทศที่พี่อ้อยผัดเมื่อกี้เอามา คั่วเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็มาเจียวน้ำมันเนาะ เครื่องไม่ครบนะคะหาผงกะหรี่ไม่เจอพี่อ้อยก็จะใช้เป็นผงขมิ้นแทนนะคะ ใส่ลงไปแค่นิดหน่อยนะคะไม่ต้องเยอะเนาะ อันไหนอยากมากก็เอาออกนะคะ ก็จะใช้เกลือนะคะ อันนี้ใช้ซุป ผงเห็ดหอมนะคะ พี่อ้อยใช้2ช้อนเล็กๆนี่นะคะ ก็ประมาณ1ช้อนชานะคะเพราะช้อนนี้เป็นช้อนเล็กมากเลยที่พี่อ้อยใช้อยู่เนาะ ก็จะประมาณ1ช้อนชาแล้วก็จะใช้นมสดนะคะ จะมีเสียงปั๊มดังหน่อยนะคะ เป็นข้าวที่เราซาวไว้นะคะเอาลงไปผัดเนาะ จะได้รู้ว่าสีสันโอเคไหมถ้าสีโอเคเราถึงจะ เอาไปหุงนะคะเอาไปหุงเนาะ ก็ปรุงให้ได้เข้าที่ตอนนี้ก่อน ใช้ซอสฝาเหลืองนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติเนาะ พี่อ้อยจะใส่ไก่นะคะไก่เจที่พี่อ้อยได้ ใส่ลงไปเลย เอาไปผัดด้วยกัน ไม่หอมเติมได้นะคะค่อยๆเติมนะคะอย่าใส่ลงไปเยอะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้จะต้องมี ลูกผักชีนะคะกับ เม็ดยี่หร่านะคะแต่ว่าบังเอิญพี่อ้อย หาไม่เจอ ก็เลยใช้เป็นต้นผักชีแทนนะคะ ใช้เป็นรากผักชีแทนเนาะ ก็ ใส่น้ำนะคะแต่เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปใส่หม้อหุงข้าวนะคะไม่ได้หุงทางนี้เนาะ เพียงแต่ว่า เอามากะให้ดูว่าเราจะใช้ประมาณไหนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วพี่อ้อยจะไปใส่หม้อหุงข้าวเนาะแล้วเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกัน จริงๆหุงในกระทะนี่ก็ได้นะคะแต่ว่า เดี๋ยวไปหุงทางนู้นดีกว่า ถ้าหุงทางนี้ก็ ต้องคอยเบาไฟ หุงในกระทะนี้แล้วกันเนาะ จะได้เห็น ถ้าใส่หม้อหุงข้าวออกไป หุงตรงโน้นก็ไม่เห็นใช่ไหมคะใส่ในนี้ดีกว่าเนาะ เปลี่ยนใจ แต่คนที่หุง กระทะแบบนี้ได้นะคะคือต้องรู้ว่าเราสมควรจะไปนานแค่ไหนนะคะปรับไฟประมาณไหนเนาะ จริงๆแล้วใช้เป็นเตาแก๊สหรือเตาถ่านจะดีที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี อันนี้นะคะหอมเจียวกระเทียมเจียวที่พี่อ้อยทำไว้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้พี่อ้อยอยู่ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ไปทำน้ำจิ้มเนาะ มาตำน้ำจิ้มนะคะก็จะมีมะนาวนะคะแล้วก็ เป็นผักชีนะคะแล้วก็พริกเนาะ ตัวพริกพี่อ้อยจะหั่นก่อนนะเพราะว่าเม็ดเขาใหญ่เวลาตำ ไม่ละเอียดเขาจะเป็นแผ่นๆนะ ก็จะใช้ผักชีนะคะเป็นต้นนะคะเป็นต้นผักชีเนาะ ทั้งต้นทั้งใบ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเพราะว่า แต่พี่อ้อยก็หยุดเทปเป็นระยะระยะเนาะ ใส่กระเทียมลงไปนิดนึงนะคะ ก็หยุดเทปเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มะนาวเนาะ อันนี้จะ ใช้คู่กันกับ ตัว น้ำส้มสายชูนิดนึงนะคะเพราะว่า จะดึงความเปรี้ยว มะนาวใส่ให้หอมนะคะใส่ให้หอมแล้วก็ดึงความเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ขอโทษนะคะเสียงปั๊มดัง เดี๋ยวมาดูข้าวนะคะรอแป๊บนึง ยังไม่สุกดีค่ะ อีกนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ตักข้าวเนาะ หุงแบบนี้ก็หุงได้นะคะ ต้องอยู่ที่เรากะไฟนะคะ ถ้าน้องจะหุงแบบพี่อ้อยแบบนี้นะคะ ก็ต้อง พยายามคุมไฟหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีเขาก็จะแรงไป บางทีเขาก็จะอ่อนไปเนาะ ก็ปิดเตานะคะ นิดนึงนะคะพี่อ้อยขอขยับกล้องหน่อย ขอโทษนะคะ ตัวไก่พี่อ้อยก็จะไม่หั่นนะคะ เพราะว่าจะใช้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ อย่างที่พี่อ้อยว่าก็คือเป็นไก่เจนะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่อ้อยก็จะมา โรยด้วยหอมกระเทียมนะคะ หอมกระเทียมที่พี่อ้อยเจียวไว้เนาะ ชอบมากน้อยแค่ไหนก็ ใส่เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ บางคนชอบทานหอมเจียวกระเทียมเจียวหรือว่าชอบ รสชาติของกลิ่นสมุนไพรนะคะ ก็ใส่ได้ตามสบายเลยค่ะ นี้เสร็จแล้วเนาะข้าวหมกไก่ ที่ <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ จะทำ ต้องอยู่ที่ความพร้อมของอะไรหลายๆอย่างนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่มังสวิรัติค่ะ ถ้า จะทำเป็นเจก็ไม่ต้องใส่หอมกระเทียมนะคะ แต่ถ้าทานเป็นมังสวิรัติก็ใส่ได้เลยนะคะ ข้าวหมกไก่ร้อนๆค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ